ผมนะครับ <laughs> พอดี อ่า มาดึงรถนะครับรถติดลมนะครับ แอล สี่ เจ็ด ติดลมนะครับเอาหาซูนมาดึงนะครับ พอดีกำลังนั่งเด่นนะครับหันมาพอดีติดลมเลยนะครับ นะครับผมนะครับ <laughs> โดนๆครับโดนๆเถือลงคลิปติดลมนะครับ กำลังปั่นนะครับสีดำหน้านะครับผม ติดลมสามรอบแล้วมื้อนี้ <laughs> สามรอบแล้ว ติดลมครับล้อหน้าล้อหน้าลง ล้อหน้าครับพาลงล้อหลังบ่ทันลง นะครับโอ้จมเลยเอาเลิกเอาเลิก โอ้ เอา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 หาศูนย์นะครับมันดัน เบียดเบียดมาเบียดมา จะไปแจ้อะไร <laughs> ติดตมอีก ครับเบิ่งเบิ่งครับผมจะขึ้นบ่ ครับดันขึ้นครับบ่มีสลิง นะครับ น้ำมันยังออกนะ ครับเดี๋ยวเราใส่วิธีดันขึ้นเลยนะครับ โอ้ ไปอีกอีกอีก พอดีมันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนะครับได้ติดลมแล้ว ถอยหลังไปก็ติดเบิดนะครับ อันไหนติดแล้วติดไปเบิดนะครับ ใครอยู่นะครับติดบ่เลิกติดบ่เลิกแห้ง พอดีรอหนาลงนะครับเฮาบ่ได้ อ่าแต่สมมุติว่าอ่า มีรถมาดึงนะครับเฮาบ่ต้องถามันลมแล้วเฮาอย่าเฮาอย่าเฮาอย่าไปฝืนมันนะครับคือให้มันลมแล้วเดียวพอนะครับถ้ามันไปขวดแล้วนะครับมันสิ อ่าถ้ามันลมแล้วมันสิขึ้นยากนะครับถ้าล้อหลังมันลงแห้งนะครับอันนี้ยังดีนะครับคือล้อหน้ามันลงซื่อๆนะครับ ก็เลยขึ้นง่ายแน่นะครับผมนะครับนี่แหละถ้ามีรถมานำกันนะครับก็คือผมมานะครับ เฮาจะไปฝืนมันนะครับถ้ามันลงอะถ้ามันได้ลงแล้วอย่าไปอย่าไปฝืนต่อนะครับ หยุดไว้ซ้ำนั่นนะครับผมเฮาเอารถมาอีกคันนึงมาเอาขึ้นนะครับมันจะง่ายกว่านะครับ ผมนะครับ ยามไม่น่าก็จังซี่ละนะครับ อ่าถ้าลมบ่ดูก็ม่วนถ้าลมดูก็เมื่อยนะครับ <laughs> นะครับอากาศเย็นดีนะครับฝนพายุเข้านะครับ เพิ่งจะได้ดำนานะครับผม นะครับ เพิ่งจะได้ดำนาเดือนอ่าเดือนแปดเดือนแปดนะครับนี่เพิ่งจะได้ดำนานะครับพอดีมันมันแล้งบ่มีบ่มีน้ำนะครับ โอ้ฟ้ารู้นะครับผมแต่ว่า แอล สี่ เจ็ด คันนี้ถือว่าใส่ได้คุ้มนะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับรถคันนี้ เป็นเป็นอ่าโสมแรกเลยนะครับของอัน รุ่น L L L สี่ เจ็ด นะครับผมเป็นเป็นตัวแรกเลย นะครับเป็นเป็นเสากลมคันนี้ ครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับเฮารักษานั่นล่ะนะครับผมการดูแลรักษาของเฮา นะครับพยายามเบิ่งน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็พวกใส่กรองใส่หยังนะครับผม อืมนะครับถ้าน้ำมันเครื่องขาดปั๊บนี่เรียบร้อยครับผม ลูกสูบแหวนนะครับไปเบิดนะครับ เฮาก็ดูแลรักษาเอานะครับดูแลรักษาดีรุ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับดูแลรักษาดี ก็อยู่ได้โดนนะครับแม่นทนปานใดถ้าดูแลรักษาบ่ดีก็มีค่าส่ำเก่านะครับผมนะครับ น้องก็ ก็คอยดูแลรักษากันเอานะครับผม ใช้งานตามสภาพ พื้นที่นะครับรถน้อยก็อย่าไปเฮ็ดมันหนักหลายนะครับตัวรถนะครับผม ตามเฮ็ดตามแรงหมามันนะครับผมเฮ็ดตามแรงหมามัน อ่ารถ รถนิดหน่อยแต่ว่าไปเฮ็ดงานแบบรถใหญ่นี่ก็บ่ไหวนะครับผมไปดันไม้ดันหยังก็บ่ทนนะครับบ่ทนแน่น บ่ทนดอก แอล ซี เจ็ด นะครับ โอ้ตั้งแต่รุ่นแรก จนมาเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งรุ่น L Special นะครับผม ยังขยับมาเป็นห้าศูนย์อีก ขยับมาเป็นรุ่นห้าสิบห้าสิบแรง สิบแรงมา ก็คล้ายๆกันครับวันนี้ก็หลายดอกนะครับตัวรถพอๆกันนะครับ อาจจะห้าศูนย์อาจจะเร็วกว่านะครับเรื่องในเรื่องของระบบ อ่า control ไม่มีหนานะครับ อืม ผมรู้สึกว่าจะเร็วกว่าอยู่นะครับ ความเร็วของรถก็ <coughs> เร็วกว่านะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับคลิปนี้ก็สิสั้นแน่นะครับ พอดีมันมันมันติดลมเรือเดียวนะครับถ้ามันติดตัวก็จะ ถ่ายต่อนะครับผมนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงนี้นะครับผมถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับผมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ